ทำไมคุณต้องไปใกล้ขนาดนั้นเป็นกาดต้องอยู่ใกล้อย่างเงี้ยเหรอเหมือนเป็นวิญญาณว่ะ
ใช่พี่ใช่
เออ
ต้องปลอดภัย
แม่คุณเหมือนวิญญาณ
อ่ะอันนี้ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ
เหมือนวิญญาณ เอ้าก็ผมคอยดูแลให้คุณไง
เป็นการเนี่ย
เนี่ยวิญญาณจะสิง
ดูแลอะไรคะ
วิญญาณจะสิงอยู่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโทษโทษโทษผมไม่ถ่ายคุณแล้วนะทางนี้น่าดูกว่าเยอะ
Okay.
ว้าว ทำไมเกี้ยวกาดทำไมเกี้ยวกาดวะเฮ้ย สั่นเลยเหรอสั่นเกี้ยวกาด
ผมว่าผมจะยกเลิกงานนี้แล้วล่ะ
คุณเกี้ยวกาดมากอะไปเข้าบริการ มันใกล้แล้วว่าบริการ
ไม่ มันต้องใกล้เดี๋ยวเพราะว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อน
อุ้ยอย่าบอกไปเนี่ยอึดอัด
ทำตามหน้าที่ครับ
เขาคอยดูแล
อึดอัด
ถ้ามันไม่ไล่เราออกเราก็ต้องอยู่เนี่ย
มันกับพวกมันบ่มีหายใจบ่ออก
เอาบริการเต็มตัวออกนะ
เที่ยวบอก